คำขวัญประจำอำเภอครบุรี น้ำตกวังเต่า เขาจอมทอง สองเขื่อนงามล้ำ ถ้ำวัวแดง ศิลาแลงปางครบุรี บารมีหลวงปู่นิล ณ ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ซึ่งมีความหลากหลายในด้านวัฒนธรรม วันนี้ขอเสนอ สองเขื่อนงามล้ำ อำเภอครบุรี เขื่อนมูลบน เป็นเขื่อนที่มีสันเขื่อน ยาว เก้าร้อย เมตร สูง สามสิบ เมตร เป็นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำ เพื่อให้พื้นที่การเพาะปลูกในเขตอำเภอครบุรี
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ อยู่ที่เขื่อนมูลบนนะคะ ตั้งอยู่อำเภออะไรนะคะ อำเภอครบุรีค่ะ
เขื่อนลำแชะ เป็นเขื่อนที่ถูกสร้างขึ้นในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพื่อปิดกั้นลำแชะ ทำให้เกิดทะเลสาบเหนือเขื่อน และมีน้ำไม่ต่ำกว่า สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร ในผืนป่าดงพญาเย็นและเขาใหญ่ ซึ่งอยู่ในป่าอนุรักษ์เชิงระบบนิเวศ ซึ่งมีความสมบูรณ์ของทรัพยากรเป็นอย่างมาก เช่น ความหลากหลายทางชีวภาพ ป่าไม้ และสัตว์ป่า ถ้าถามว่าจุดไหนคือจุดที่สูงในอำเภอครบุรี ใช่ค่ะ ที่นี่ เขาจอมทอง ซึ่งเขาจอมทองสูง สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เมตรจากระดับน้ำทะเล และยังเป็นเขาศักดิ์สิทธิ์ในอำเภอครบุรี และได้มีการค้นพบหลักฐานชิ้นสำคัญบนยอดเขาจอมทอง คือ ศิวลึงค์ ซึ่งน่าจะใช้ประกอบพิธีกรรมในสมัยโบราณ
ตอนนี้มาถึงจุดชมวิวจุดแรกนะคะ ยังเหลือสถานที่บนยอดสุดนะคะเราจะพากันไปดูนะคะ โอเคค่ะ
และยอดเขาจอมทอง คือยอดเขาหนึ่งเดียวในอำเภอครบุรี ที่สามารถมองเห็นอุทยานทับลานได้อย่างชัดเจน ถ้ำวัวแดง เป็นถ้ำที่มีความสำคัญในด้านโบราณคดีและประวัติศาสตร์ ภายในถ้ำมีการแกะสลักภาพนูนต่ำของพระอิศวรปางอุมามเหศวร และเป็นศิลปะแบบขอมที่เกิดขึ้นในช่วงราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด น้ำตกวังเต่า น้ำตกวังเต่า ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน ซึ่งมีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปี วัดครบุรี วัดครบุรี หรือที่รู้จักกันในชื่อวัดหลวงปู่นิล สร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย แต่เดิมเป็นเพียงสำนักสงฆ์หลวงปู่นิล หรือพระครูนครธรรมโฆสิต และชื่อวัดครบุรีมาจากอยู่ในบ้านครบุรี และติดลำน้ำครบุรี ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ได้มีพระราชโองการรับสั่งให้สร้างอโรคยาศาล ในพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ราว พ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด และพระองค์มีจุดมุ่งหมายเพื่อรักษาผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตและทางกาย
และนี่คือสถานที่ท่องเที่ยวตามคำขวัญอำเภอ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมา ที่มากไปด้วยวัฒนธรรม ประเพณี และธรรมชาติที่สวยงาม และเรารู้จักกันในนาม ครบุรี